คนแก่ก็ทำได้บายยายนภา สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาทำแกงส้มแบบคนยุคใหม่ให้ดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ น้ำแกงส้มสำเร็จรูปค่ะ จากนั้นยายก็ใส่เนี่ยค่ะปลาย่างลงไป1ตัวในน้ำแกงส้มสำเร็จรูป แล้วเราก็รอให้เดือด ใส่ด้วย ผักที่เราต้องการ รอให้เดือดก่อนนะคะ <coughs> พอเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่ผักที่ต้องการ วันนี้ยายใส่แครอทกับ ถั่วแขกค่ะ ถั่วแขกเนาะถั่วนี่ค่ะ ใส่ไปเลยแครอท ผสมถั่วแขกค่ะ สมัยใหม่แล้วนะคะ เราก็ย่นการทำอาหารอยู่คนเดียวอะค่ะ ก็ ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วย แกงส้มนี่มีคนเขาพูดว่า ทำง่ายแต่อร่อยยาก เราก็ไปซื้อ น้ำส้ม น้ำแกงส้มสำเร็จรูปมา เขามีขายค่ะเป็นขวด เท่าขวดโออิชินะคะ ก็ได้1หม้อเล็กๆของยาย สบายมาก เนี่ยค่ะ ไม่ต้องปรุงรสอะไรเลย รอเดือดก็ทานได้เลย แกงส้มนี่นะคะ จะ ใส่ ด้วย
นี่ค่ะแกงส้มของยายสุกแล้ว
กุ้งก็ได้ ที่ชอบอะค่ะ ผักก็เปลี่ยนไป เป็น ตำมะละกอ ผักรวม หรือว่า ผักที่คุณชอบอะค่ะ ผักหัวผักกาด ขาวหรือว่าดอกกะหล่ำอะไรพวกนี้ค่ะ แต่น้ำแกงส้มอันนี้เป็นรสชาติแบบภาคกลางนะคะ รสชาติได้เลยค่ะ หลายคนถูกใจ ที่ยายเคยทำให้เพื่อนๆทานเขาก็ชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีสารกันบูดนะคะ
แครอทนี่มีคุณสมบัติพิเศษคือ
เขาเขียนไว้อย่างนั้นนะคะ
ยิ่งสุกเขาก็ยิ่งหวานนะคะ
เป็นการทำแบบคน
ยิ่งแบบเคี่ยวนานเขายิ่งหวานอร่อยค่ะ
ยุคใหม่อะค่ะ
ยิ่งมาเจอน้ำแกงส้มอีก อร่อยจริงๆค่ะ
เป็นไงบ้างคะ แกงส้มของคนยุคใหม่เนี่ยเขามี น้ำ แกงต่างๆมานำเสนอเรา ยายลองชิมดูก็ดีค่ะ ดีกว่ายายทำเองอีก เพราะหนึ่งเราเป็นคน ง่ายๆด้วยเนาะ แล้วก็ อดีตก็ไม่ใช่เป็นนักทำกับข้าว แต่พอต้องอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะมันก็อันนี้ก็เป็นส่วนดีที่ ของคนยุคใหม่ที่เขา ต้องการเวลา ต้องการให้มีเวลาสำหรับทำอย่างอื่นมากกว่าที่จะมาอยู่แต่ในครัว ยายว่าดีค่ะแล้วรสชาติของเขาก็ดีและที่สำคัญคือไม่มี สารกันบูดด้วย เป็นรสชาติของคนภาคกลางนะคะ ต้องชิมเองแต่จริงๆอันเนี้ยที่ ยายก็ไม่ได้ไปซื้อเองหรอกค่ะคุณลูกชายเขาซื้อมาให้ ทานแล้วก็ถูกใจ ก็ เลย บอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวนี้กับข้าวทำง่ายๆการอยู่คนเดียวเนี่ยจะทำให้เรา ได้ ทานอะไรที่คือหมายถึงใน เราไม่ทำถ้าเราไม่ทำไม่เป็นเนี่ยเราก็จะไม่ทำใช่ไหมคะแต่ยายเนี่ยชอบแกงส้มมากก็จะทำแต่มันไม่อร่อยอย่างนี้ก็เลย พออร่อยก็เลยอยากจะบอก คนทุกคนนะคะ ว่า อร่อยจริงๆเข้มข้นในการถ้าสมมุติว่าทานหลายคนเนี่ยเราสามารถใส่น้ำสต๊อกของเราได้นะคะ แล้วก็เติมอันนี้เข้าไปเติมน้ำแกงส้มเข้าไปใส่กุ้งที่เขาขายกันนะคะ กุ้งหรือปลาเนื้อปลาเนี่ยก็ได้นะคะ แต่ส่วนผักก็เปลี่ยนไปตามที่คุณต้องการดอกแครวมผัก ถั่วฝักยาวหรือว่า แกงส้มผักบุ้งเขาก็ทำกันนะคะ ก็อยู่ที่ใครชอบอะไรก็ทำอันนั้น เป็นอย่างหนึ่งที่เสนอให้ค่ะเป็นแนวคิดว่าเปิดใจเถอะค่ะสำหรับอาหารยุคใหม่ ผู้สูงอายุที่ ต้องทำกับข้าวนะคะอันนี้ เป็นช้อยหนึ่งที่น่าสนใจอร่อยด้วยค่ะถ้าไม่อร่อยยายไม่เอามาเสนอจริงๆค่ะ ก็ เป็นแนวคิดแบบง่ายๆเคล็ดไม่ลับ เอาไปทำเลยค่ะมันไม่เหมือนใครดีแล้วรสชาติเนี่ยเขาปรุงมาให้ สุดยอดค่ะ ขอบคุณค่ะ